น้องเวีย
ฮะ
น้องเวียจะไปดูอะไรอ่ะ
วัว
ไปดูวัว
ใช่
ไปดูดิ เดี๋ยวจะพาลงไปหามังกรใช่ไหม
ใช่
ไอ้มังกรมันเป็นอะไร
เสื้อข้องขาไง
ฮะ
เสื้อข้องขา
เชือกข้องขา
ใช่
มันทำไมมันข้องขาลูก ไปดูดิ มันเป็นยังไงมายังไงไอ้มังกรทำไมมันดื้อจังเลย
ดื้อจัง
เออ
มันวิ่งไปวิ่งมา
เหรอ
ใช่
เหรอ
ใช่
โอ้เนาะไอ้มังกรนี่มันดื้อเนาะ
ใช่ ใช่
ไปเราไปดู
ไอ้มังกรเนี่ยมันดื้อนะเนี่ย
เออ โอ้ตายแล้วมังกรเอ้ย
มังกรมันดื้อ
ต้องให้ คนไปดูตลอดเลยเนาะ
ใช่คนไปดูตลอดเลย
เออ ไหนอ่ะ ไหนมังกร
นั่นไง
เหรออันนี้ตัวนี้ชื่อว่าอะไร
ใช่ ฮะ
ตัวนี้ชื่อว่าอะไร
อีถุงทองไง
ไอ้ถุงทองเหรอ
ใช่
ถุงทองทำไมตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากเลย
ไอ้ถุงทองตัวใหญ่กว่าเพื่อนเหรอ
ใช่
ดูดิจับดูดิถุงทองให้จับไหม โอ้ถุงทองให้จับโอ้ ถุงทองให้น้องเวียจับใช่ไหมนี่ เลย <laughs> มันชนเหรอถุงทองนะถุงทอง
มันไม่ตีเลยนะส่วนหนูอ่ะ
ไป ฮะ
เอาไฟไปตีมันไง
ใส่ใส่
นั่น
ไหน
ไหน
นั่นเหรอ
ใช่
โอ้เดี๋ยวพาไปดูดิไอ้มังกรมัน ข้ามมาแล้วนะ
เด้มันเดินมาเร็ว
เออเหรอ
ใช่
โอ้อันนี้ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไร
ฮะ
ตัวนี้ชื่ออะไร
ช่อทอง
ตัวนี้ชื่อช่อทองเหรอ
ใช่มันชี้ช่อทอง
เอาน้องทำ ไมน้องเวียจำได้อ่ะ
จำได้ที
เหรอ
แต่
โอ้นี่เหรอชื่อเหรอนี่เหรอช่อทองอ่ะ
ว่า
นี่เหรอ
ไอ้เนี่ยมันชวน
เหรอ
เราอยู่นะไอ้เนี่ยมันก็ชวนเราด้วย
โอ้เชือกเกี่ยวขาแล้วนะ
ฮะ
เชือกเกี่ยวขาแล้วน้องเวียทำไงเนี่ย
ไหน
ไปดูดิ ดูดิน่ะ
ทกขา
เออเอาขาออกดิ
เอาขาออกดิทกขา
เออ
บอกว่าทกขาขา
เอองั้นต้องขา แต่น้องเวียไปหาไอ้
ก่อน
อะไรนะมังกรนะ
ใช่
ไปดูดิมังกรเป็นไงดูดิ จับดิมันให้จับไหมอ่ะ นี่แหละไอ้มังกรเนี่ย มันชื่อมังกรใช่ไหม ใช่ไหมชื่อมังกรใช่ไหม
ใช่
มันดื้อไหม
มันไม่ดื้อ
ดื้อไหม
มังกร
เออ
เนี่ย เอาหญ้าให้ มังกรไปไหนเนี่ย
ไปหาแม่มัน ใช่ไหม กลับแล้วพอแล้ว บอกบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายมังกร บ๊ายบายมังกร บ๊ายบาย ไปแล้ว น้องเวียร์กลับแล้วเนาะ
โอเค
โอเคครับ วันนี้มาดูไอ้มังกรใช่ไหม
ใช่ มาดูมังกร
เออ ว่าเป็นอะไร มาดูมังกรเพื่ออะไร
กลัวมันให้เชือกคล้องขามัน
เออ กลัวเชือกคล้องขา ไป
กลัวเชือกคล้องขา
ไป จัดไป
จัดไป
ครับ น้องเวียร์ บ๊ายบายดิ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอ้ย บ๊ายบาย